แทน ใช่ เขาบีบคางของหยูรันรันอย่างแรง ดวงตาของเขาจ้องมองไปที่เสื้อเชิ้ตสีดำบนร่างกายส่วนบนของเธอ ทันใดนั้นเขาก็ยื่นมืออีกข้างออกแล้วดึงมันออก กระดุมเสื้อของเธอดูเหมือนจะกระเด็นไปบนพื้นส่งเสียงกริ้ง หยูรันรันสูดอากาศเย็น ฟู่จิงเฉินเจ้าจะทำอะไรเนี่ย ใบหน้าหล่อเหลาของฟู่จิงเฉินปกคลุมไปด้วยความโกรธอันเย็นชา อะไร คุณคิดอย่างไร เขาพูดขณะที่ดึงกระดุมเสื้อที่เหลือของเธอออก ฉีกเสื้อให้เปิดออกจนสุดแล้วโยนมันลงพื้น หยูรันรันกัดฟันและมองไปที่แขนของฟู่จิงเฉินที่จับเอวของเธอไว้ เธอรู้สึกไม่พอใจในใจและเอื้อมมือออกไปดึงชุดสูทสีดำของฟู่จิงเฉินออกมา และปลดกระดุมออกอย่างเรียบร้อย ฟู่จิงเฉินเฝ้าดูการกระทำของเธอ คิ้วสีเข้มอันละเอียดอ่อนของเขาขมวดคิ้วและเขาก็กอดหยูรันรันไว้ คุณกำลังทำอะไร ฟู่จิงเฉินขมวดคิ้ว คุณคิดอย่างไร แล้วคุณไม่มีอะไรอยากจะบอกฉันเหรอ หยูรันรันมองเขาด้วยการเยาะเย้ย ดวงตาของเธอแสดงความดื้อรั้นที่ปฏิเสธที่จะยอมรับความพ่ายแพ้ ฟู่จิงเฉินมองลงไปที่เธอเมื่อเห็นฟู่จิงเฉินเช่นนี้ การเยาะเย้ยในดวงตาของหยูรันรันยิ่งแย่ลงไปอีก เธอยังฉีกเสื้อของฟู่จิงเฉินออกจากกันอย่างหยาบๆแล้วโยนมันทิ้งไป เอาละมาทำร้ายกัน หยูรันรันคุณทำตัวเป็นเด็กอยู่หรือเปล่า ฟู่จิงเฉินเจ้ายังเป็นเด็กอยู่หรือเปล่า ฉันเป็นเด็กเหรอ ฟู่จิงเฉินมองผู้หญิงที่อยู่ข้างใต้เขาด้วยสายตาที่เย็นชาและน้ำเสียงของเขาก็เย็นชา หยูรันรันคุณกล้าเกลี้ยเกลี้ยมผู้ชายคนอื่นต่อหน้าฉันได้ยังไง คุณมีความสามารถมากขึ้น ฟู่จิงเฉินคุณก็เหมือนกันกล้าดียังไงมาถูกผู้หญิงอื่นล่อลวงต่อหน้าฉัน คุณมีความสามารถมาก หยูรันรันคุณไม่รู้สึกดีที่ยอมทำตามคำสั่งของคนอื่นโดยไม่ได้ตั้งใจเหรอ ฟู่จิงเฉินคุณคิดว่ามันสนุกไหมที่ถูกผู้หญิงคนอื่นล่อลวงอย่างโจ่งแจ้งต่อหน้าฉัน ฉันไม่ คุณมีมัน ฉันเห็นมันเต็มสองตา หน้าอกของผู้หญิงคนนั้นแทบจะแตะแขนคุณแล้ว ฟู่จิงเฉินขมวดคิ้ว ฉันไม่ได้ทำ ถ้าอย่างนั้นคุณก็เห็นด้วยกับการไล่ล่าของหลงหงหยุน หยูรันรันมองดูเขา ฉันไม่ได้สัญญากับเขา ฟู่จิงเฉินคุณสงสัยฉันหรือเปล่า ฟู่จิงเฉินพูดอะไรบางอย่างและหยูรันรันตอบกลับโดยไม่ลังเล ฟู่จิงเฉินรู้สึกเพียงว่าความโกรธที่สะสมอยู่ในอกของเขาค่อยๆพังทลายลงราวกับภูเขาไฟระเบิด เจอปากแข็งของหยูรันรันอีกแล้ว เขาโกรธมากจนบีบกรามของหยูรันรัน ปากที่ไม่ยอมรับความพ่ายแพ้นี้ควรถูกปิดกั้นไว้แน่น ฟู่จิงเฉินปล่อยฉัน เธอผลักเขาด้วยความโกรธเห็นได้ชัดว่าชายคนนั้นขอให้เธอยอมแพ้ แต่ทำไมหยูรันรันถึงมีอารมณ์ที่ยอมแพ้ง่ายๆขนาดนี้ เขาผิดเขาหงุดหงิดเขาโกรธแล้วทำไมจะไม่ได้ล่ะ แม้ว่าจะเป็นความผิดของเธอตั้งแต่แรก แต่เขาไม่เคยให้โอกาสเธอขอโทษเลย จนกระทั่งเขาทนไม่ไหวอีกต่อไปแล้วจึงมาถึงจุดที่เขาอยู่ตอนนี้ การสื่อสารแบบนี้ทำให้เธอโกรธความโกรธ เดี๋ยวก่อนหยูรันรันฉันแค่อยากให้คุณรู้ว่าคุณสามารถเป็นของฉันได้เท่านั้น เสียงของเขามืดมนและต่ำเป็นพิเศษ และความเป็นเจ้าของที่ครอบงำของเขาก็ชัดเจน การจูบค่อยๆกลายเป็นสิ่งที่ควบคุมไม่ได้และครอบงำมากขึ้น แต่หยูรันรันเงยหน้าขึ้นมองเขา แม้ว่าหัวใจของเขาจะถูกกระเพื่อมด้วยคำพูดที่ครอบงำของเขา แต่เธอก็ยังคงโอบแขนรอบคอของฟู่จิงเฉินอย่างไม่เต็มใจและดึงเขาเข้ามาใกล้เธอมากขึ้น เอาล่ะฟู่จิงเฉิน ฉันหวังว่าคุณจะสงบสุขมากขึ้นคุณจะเป็นของฉันได้เท่านั้น จากนี้ไปคุณจะไม่ได้รับอนุญาตให้เข้าใกล้ผู้หญิงคนไหนมากเกินไปยกเว้นฉัน คุณไม่สามารถแม้แต่จะเอื้อมมือไปสัมผัสพวกเขาหรือสัมผัสพวกเขาได้ ความโกรธในใจของฟู่จิงเฉินค่อยๆหายไปในขณะนี้ เมื่อเขาได้ยินคำพูดของหยูรันรัน ยิ่งกลายเป็นการครอบงำความรักและความเป็นเจ้าของต่ออีกฝ่าย และหยูรันรันก็เช่นกัน ใครว่าในโลกนี้ผู้ชายเท่านั้นที่จะครอบงำผู้หญิงได้ ผู้ชายเท่านั้นที่สามารถมีความปรารถนาอย่างแรงกล้าต่อผู้หญิงได้หรือไม่ เนื่องจากเป็นความสัมพันธ์จึงต้องมีค่านิยมที่เท่าเทียมกันระหว่างชายและหญิง เธอจะไม่ถูกควบคุมโดยใครหรือความรู้สึกทางศีลธรรมใดๆ เธอจะริเริ่มที่จะควบคุมตัวเองเพื่อความรักเท่านั้น หยูรันรันและฟู่จิงเฉินพัวพันกันตลอดทาง อันที่จริงหยูรันรันต้องการพูดอะไรบางอย่างตรงกลาง เพราะเธอรู้สึกว่าคำพูดของเธอตอนนี้ไม่ได้ครอบงำเป็นพิเศษ แต่ก่อนที่เธอจะอ้าปากได้ฟู่จิงเฉินก็จับริมฝีปากของเธออีกครั้ง จากนั้นมันก็ลงไปจนสุดบทขยี้คออันเรียวงามของเธอ เมื่อฟู่จิงเฉินเข้ามาใกล้ นั่นเพียงพอแล้วสำหรับคุณ หยุดนะ อาการชาอย่างรุนแรงแพร่กระจายไปทั่วร่างกายของเธอ โจมตีเส้นประสาทที่เปราะบางที่สุดของเธอทันทีทำให้เธออดส่งเสียงไม่ได้ แค่นี้พอไหม พลังหมาป่าของคุณหายไปไหน เสียงเย็นชาของฟู่จิงเฉินเงียบลงและถูกระงับอย่างเข้มแข็ง ดูเหมือนว่ามันกำลังจะทะลุผ่านแนวป้องกันสุดท้าย ฟู่จิงเฉินปล่อยฉันคุณได้ยินฉันไหม เสียงของหยูรันรันเกือบจะแหบแห้งและดวงตาของเธอก็เบิกกว้าง จะเกิดอะไรขึ้นหากสิ่งนี้ดำเนินต่อไปไม่ต้องเดา อย่างไรก็ตามพวกเขายังไม่ได้แต่งงานกัน นี่เป็นไปไม่ได้ เมื่อเห็นว่าฟู่จิงเฉินดูเหมือนจะไม่ได้ยินอะไรเลย หยูรันรันจึงถูกบังคับให้วิตกกังวล เธอหยิบคางของฟู่จิงเฉินขึ้นมาโดยตรงแล้วกัดมัน เฮ้หยูรันรันคุณเป็นสุนัขเหรอ ฉันไม่ใช่สุนัข ภายนอกห้องทำงานของประธาน ลีรันขึ้นลิฟต์ไปแล้วและมาถึงห้องทำงานของผู้ช่วยพิเศษล่วงหน้า ในเวลานี้เขาได้แยกเอกสารและยืนเฝ้าอยู่ด้านนอกสำนักงาน ส่วนใครจะเฝ้าลีรันเอียงศีรษะแล้วมองไปที่ร่างที่บันได เหวินตู้เอ๋อซึ่งรู้สึกเขินอายเล็กน้อยอยู่แล้ว ในที่สุดก็ปรากฏตัวที่ประตูบันไดหนีไฟหลังจากผ่านไปนานโดยไม่ทราบสาเหตุ จากนั้นเขาก็เข้าไปในบริเวณล็อบบี้ห้องทำงานของประธาน คุณเหวิน ในเวลานี้พนักงานต้อนรับที่นั่งอยู่ในล็อบบี้มองดูความลำบากใจของเหวินตู้เอ๋อ ด้วยความประหลาดใจบนใบหน้าของเธอ คุณเหวินคุณต้องการความช่วยเหลือไหม พนักงานต้อนรับลุกขึ้นยืนเธอรู้ว่าคุณเหวินมีพื้นฐานอยู่บ้าง เธอสามารถเชิญมิสเตอร์ฟู่มาทานอาหารเย็นได้จริงๆ สันนิษฐานว่าความสัมพันธ์ของเธอกับมิสเตอร์ฟู่ต้องลึกซึ้ง ถูกต้องเลยที่ทำให้เธอพอใจ อย่างไรก็ตามเหวินตู้เอ๋อผ่านเธอโดยตรงและมาที่ประตูห้องทำงานของประธาน ผ่านไปครึ่งทางเขาไม่แม้แต่จะมองเธอเลย พนักงานต้อนรับหยุดด้วยความลำบากใจครู่หนึ่ง มือที่ยื่นออกไปก็แข็งตัวทันที บทที่สองร้อยแปดสิบสอง คดเคี้ยว ใบหน้าของเหวินตู้เอ๋อมืดมน เธอเพิ่งเดินไปที่ห้องทำงานของประธานและต้องการเคาะประตูแต่ลีรันหยุดไว้ คุณเหวินกรุณาช้าลงหน่อย ลีรันที่อยู่ด้านข้างรีบเดินขึ้นไปและหยุดเธอจากการเคาะประตู เหวินตู้เอ๋อมองไปที่ลีรันด้วยความไม่พอใจ ยังไง ลีรันไอสองครั้งอย่างเชื่องช้าแล้วพูดอย่างจริงจัง คุณเหวินซีอีโอของฉันไม่ชอบให้ใครมารบกวนเขาอย่างหุนหันพลันแล่น โอ้คุณเหวินฉันไม่ได้หมายถึงสิ่งอื่นใด ฉันหมายถึงคือเนื่องจากเรื่องฝั่งของคุณได้รับการจัดการอย่างชัดเจนแล้ว โปรดลงไปชั้นล่างกับเพื่อนร่วมงานของคุณแล้วกลับไปที่บริษัทของคุณ ท่านประธานเวลาของเขามีค่า เขายังต้องอยู่ในออฟฟิศเพื่อจัดการกับเรื่องสำคัญ ถ้าไม่มีปัญหาเรื่องงานก็พยายามอย่าไปรบกวนเขา คือฉัน เหวินตู้เอ๋อพูดไม่ออก เรื่องที่อยู่ฝ่ายเธอได้รับการจัดการแล้วอย่างแน่นอน ดังนั้นเธอจึงคิดเพียงว่าจะเชิญฟู่จิงเฉินมารับประทานอาหารกลางวันตอนเที่ยงเท่านั้น เพราะเดิมทีนี่เป็นโอกาสของหยานโหรหรัน และตอนนี้หยานโหรหรันได้ถูกกำจัดแล้วโดยเจ้าคนงี่เง่านี้ เดิมทีมิสเตอร์ฟู่สัญญากับเธอว่าพวกเขาจะทานอาหารเย็นด้วยกัน แต่เธอไม่คาดคิดว่าโอกาสนี้จะถูกทำลายโดยเธอ อย่างไรก็ตาม ตอนนี้โชคดีที่มิสเตอร์ฟู่ตกลงที่จะรับประทานอาหารกลางวันกับเธอ เพื่อเห็นแก่ความเป็นมนุษย์และความซับซ้อนของบริษัท แม้ว่ามื้อนี้จะต้องใช้เงินเป็นจำนวนมากและไม่สนุกมากนัก แต่ตราบใดที่เธออยู่กับผู้ชายคนนี้ได้เธอก็รู้สึกพอใจ เดิมทีเหตุการณ์ในวันนี้อาจจบลงได้อย่างสมบูรณ์แบบ แต่ใครจะคิดว่าจู่ๆหยูรันรันก็ปรากฏตัวขึ้นตรงกลาง แถมท่านประธานก็ดูจะชอบเธอไม่น้อยเลย คุณชอบหนังเกี่ยวกับสาวน้อยตัวแห้งไหม สิ่งนี้ทำให้เหวินตู้เอ๋อทนไม่ไหว เธอแย่กว่าหยูรันรันแค่ไหน ท่านประธานยินดีที่จะติดต่อกับคนแบบเธอจริงๆ เหวินตู้เอ๋อไม่สามารถสงบสติอารมณ์ได้ อย่างไรก็ตามไม่ว่าจะสงบสติอารมณ์ได้ยากเพียงใดณจุดนี้จะต้องมีการเปลี่ยนแปลง มิฉะนั้นเธอจะต้องทนทุกข์ทรมานมากขึ้นเท่านั้น เป็นเช่นนั้น เธอทำได้แค่ยอมรับมันชั่วคราวเท่านั้นและบางทีเธออาจจะคิดมากไปหรือเปล่า ยูรันรันคงเป็นเพียงของเล่นของมิสเตอร์ฟู่เมื่อเขาเบื่อ เมื่อคิดถึงสิ่งนี้เหวินตู้เอ๋อก็ถอนหายใจพยักหน้า เอาล่ะผู้ช่วยลี่พูดถูกตอนนี้เรื่องได้รับการแก้ไขแล้วฉันควรจะไปจริงๆไม่มีประโยชน์ที่จะอยู่ที่นี่อีกต่อไป ผู้ช่วยหลี่โปรดช่วยฉันกล่าวขอบคุณคุณฟู่ และช่วยบอกเขาด้วยว่าฉันหวังว่าเราจะมีโอกาสร่วมมือกันในอนาคต ลี่รันรู้สึกโล่งใจที่เห็นเหวินตู้เอ๋อประนีประนอมในที่สุด เขาพยักหน้า เอาล่ะคุณเหวินไม่ต้องกังวลฉันจะส่งข้อความของคุณไปให้เขา หากมีโอกาสในอนาคตฉันหวังว่าเราจะได้ร่วมมือกันอีกครั้ง เหวินตู้เอ๋อพยักหน้ายิ้มด้วยความพึงพอใจแล้วหันหลังออกไป อย่างไรก็ตามทันทีที่เธอหันกลับมา เธอก็ได้ยินเสียงผู้หญิงดังมาจากออฟฟิศอย่างชัดเจนพร้อมครางอย่างตระการตา เมื่อได้ยินเสียงเหวินตู้เอ๋อก็หยุดกระทันหัน หลังจากหยุดชั่วคราวจู่ๆเธอก็พูดอย่างสงสัย ทำไมเสียงมันดูแปลกๆ ลี่รันรีตาลงด้วยความเขินอายแต่ยังคงยืนเฝ้าอยู่ที่ประตู เห็นได้ชัดว่าไม่ต้องการให้ใครเข้ามาใกล้ ในสำนักงาน ยูรันรันจับไหล่ของฟู่จิงเฉินอย่างประหม่าและส่ายหัว แต่ชายคนนั้นไม่มีความตั้งใจที่จะปล่อยเธอไป เขาดึงยูรันรันเข้ามาใกล้เขา ฟู่จิงเฉินคือว่า ปล่อยฉันนะไอ้โรคจิต โรคจิตเหรอ เสียงแหบห้าวของฟู่จิงเฉินค่อนข้างหยาบและเย้ายวนมาก ทำไมชื่อที่ฉันถูกเรียกเปลี่ยนไปแล้ว ก่อนหน้านี้เธอไม่เรียกฉันว่าโจรเหรอ ยูรันรันรู้สึกละอายใจและโกรธ แต่เมื่อเผชิญกับการโจมตีที่รุนแรงของชายคนนั้น เธอทำได้เพียงใช้มือจับหน้าอกที่ร้อนแรงของเขาเท่านั้น อย่าปล่อยให้จูบของเขาหนาแน่น อย่างไรก็ตามยูรันรันยังคงประเมินพลังของฟู่จิงเฉินต่ำเกินไป ด้วยมือข้างเดียวชายคนนั้นสามารถจับทั้งสองมือของเธอได้พร้อมๆกัน จากนั้นเขาก็กระโดดข้ามศีรษะเพื่อป้องกันไม่ให้เธอขัดขืน เขาจูบเธออย่างลึกซึ้งอีกครั้ง ภายนอกห้องทำงานของประธาน โชคดีที่ชั้นนี้เป็นห้องทำงานของประธานและปกติจะไม่มีใครมาที่นี่เลย มันจึงสะอาดมาก แต่นั่นเป็นสาเหตุว่าทำไมความเงียบจึงน่ากลัว หากมีการเคลื่อนไหวเล็กน้อยคุณจะได้กลิ่นปัญหาจากภายนอก เสียงครางยังคงมาจากออฟฟิศ เมื่อเห็นว่าเขาไม่สามารถปกปิดเสียงของเขาได้ ลีรันจึงพยายามหันเหความสนใจของเหวินตู้เอ๋อด้วยการไอ อย่างไรก็ตามเหวินตู้เอ๋อไม่ใช่คนโง่ เธออยู่ในที่ทำงานมาหลายปีแล้ว เรื่องนี้ไม่สามารถซ่อนจากเธอได้เลย หากคิดให้รอบคอบก็จะเข้าใจได้ทันที เหวินตู้เอ๋อตกตะลึงอยู่ครู่หนึ่งราวกับว่าเขากำลังฟังเสียงอย่างระมัดระวัง จากนั้นในวินาทีต่อมาใบหน้าของเธอก็ซีดเซียว เห็นได้ชัดว่าเธอรู้อยู่แล้วว่าเกิดอะไรขึ้นในออฟฟิศ อย่างไรก็ตามเธอมองไปด้านข้างที่หลี่หรัน และแทงเขาด้วยท่าทางเหมือนมีด เธอปรารถนาผู้ชายคนนี้มาเป็นเวลานาน และเธอก็พยายามอย่างเต็มที่เพื่อขอเขาออกเดทโดยไม่ลังเล แต่เธอไม่เคยคาดหวังว่าเขาจะตกหลุมรักผู้หญิงคนนี้และเขาก็ทำสิ่งนั้นกับเธอ คุณสบายดีมาก เหวินตู้เอ๋อจำไว้ จากนี้ไปจะได้เห็นกัน เหวินตู้เอ๋อหันหลังกลับและจากไปอย่างเย็นชา ในที่สุดลีรันก็สามารถถอนหายใจด้วยความโล่งอกได้ เขามองไปที่ประตูสำนักงานที่ปิดอยู่และรู้สึกว่าหัวใจของเขากำลังจะเต้นออกจากอก เฮ้เวลาอยู่กับ ซี อี โอ อุบัติเหตุมักจะเกิดขึ้นเสมอ เขาไม่รู้ว่ามันใช้เวลานานเท่าไหร่ ประตูห้องน้ำส่วนตัวในห้องทำงานของประธานถูกเปิดออกอย่างช้าๆ แล้วเขาก็เห็นคนนอนอยู่บนเตียงใหญ่ในห้องนั่งเล่นส่วนตัว ผมยาวของเธอปกคลุมไปครึ่งเตียง เสื้อผ้าบนร่างกายของเขาถูกฉีกออกเป็นชิ้นๆ และเขาก็ถูกคลุมด้วยผ้าห่ม ในห้องนั่งเล่นมันเหมือนกับสงคราม มีเสื้อผ้าและของเลอะเทอะอยู่เต็มพื้นแค่ไม่สามารถมองเห็นมันได้ แต่โชคดีที่นี่คือห้องทำงานของฟู่จิงเฉิน ตราบใดที่เขาไม่พยักหน้าก็ไม่มีใครสามารถเข้าไปได้ไม่แม้แต่หลี่หรัน จากนั้นฟู่จิงเฉินเดินไปที่ประตูเปิดประตูสำนักงานและกระซิบกับหลี่หรันที่เฝ้าอยู่ด้านนอก ไปซื้อชุดใหม่ให้คุณผู้หญิง ไซส์ควรเป็น แอล ลี่รันหยุดครู่หนึ่งแล้วตอบอย่างรวดเร็ว จากนั้นหลังจากก้าวไปสองสามก้าว เขาก็นึกถึงบางสิ่งบางอย่างอีกครั้งเขาก้าวถอยหลังแล้วถามฟู่จิงเฉิน คุณฟู่จำเป็นต้องซื้อชุดชั้นในด้วยไหม ความหมายก็ชัดเจน แต่ใช่แล้วตอนนี้หยูรันรันและฟู่จิงเฉินส่งเสียงดังมากในออฟฟิศ ทุกคนสามารถเข้าใจผิดได้ ฟู่จิงเฉินเหลือบมองเขาอย่างเย็นชา เพียงแวบเดียวก็ทำให้หลี่รันค้าง จากนั้นเขาก็ลดสายตาลงทันทีและออกจากพื้นราวกับกำลังหลบหนี เอาล่ะ ซี อี โอ ปล่อยให้เป็นหน้าที่ของฉัน บทที่สองร้อยแปดสิบสาม เกิดอะไรขึ้นกับโลกนี้ ดูเหมือนว่าเสียงจะยังคงอยู่ที่นี่แต่บุคคลนั้นหายไป หยูรันรันนอนอยู่บนเตียงเต็มไปด้วยความรู้สึกละอายใจหลังจากได้ยินคำพูดเหล่านี้ เธอก็หวังว่าเธอจะหายตัวไปจากโลกนี้ มีอะไรน่าอายไปกว่านี้อีกไหม แน่นอนว่าพวกเขาไม่ได้ทำอะไรเลย แต่ดูเหมือนว่าพวกเขาจะทำทุกอย่างแล้ว ประณามมัน น่าเสียดาย อย่างไรก็ตามหยูรันรันคิดผิด เธอประเมินจินตนาการของพนักงานหลงเถิงต่ำไปโดยสิ้นเชิง แม้ว่าพวกเขาจะไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้นระหว่างเธอกับฟู่จิงเฉินในสำนักงาน เหตุการณ์ที่ลิฟต์ในบ่ายวันนี้ เพียงพอที่จะทำให้เธอกลายเป็นจุดสนใจของการสนทนาระหว่างพนักงานหลงเถิง เฮ้รู้ไหม วันนี้ตอนที่เรากำลังขึ้นลิฟต์เราได้พบกับ ซี อี โอ ผู้โด่งดังของหลงเถิงจริงๆ อ่าใช่ใช่ยิ่งไปกว่านั้นฉันเห็นเขาจับมือผู้หญิงคนหนึ่งแล้วเข้าไปในลิฟต์ด้วยกัน และนั่นคือลิฟต์พิเศษของประธาน ว่าความสัมพันธ์นั้นต้องไม่ธรรมดาใช่ไหม นั่นแน่ คุณไม่เห็นท่านั้นดึงผู้หญิงเข้ามาในอ้อมแขนของเขาเหรอ ฉากแบบนี้เป็นเพียงพฤติกรรมของเจ้านายที่ครอบงำในนิยายใช่ไหม มันเจ๋งมาก เฮ้ฉันคิดว่าฉันได้ยินเพื่อนร่วมงานคุยกันที่นั่นเมื่อกี้บอกว่า ผู้หญิงคนนั้นดูเหมือนจะเป็นผู้อำนวยการฝ่ายสร้างสรรค์ของฝ่ายปฏิบัติการอยู่รันรัน อะไรนะเธอเหรอ เกิดอะไรขึ้นกับเธอ พระเจ้าคุณไม่รู้เกี่ยวกับหยูรันรันด้วยซ้ำ หยูรันรันคนนี้คือบุคคลในตำนานของเราในมังกรทยานหลงเถิง ทำไมถึงเป็นตำนาน หยูรันรันอายุ ยี่สิบสาม ปีอยู่ในบริษัทได้เพียงปีครึ่งเท่านั้น ไม่เพียงแต่เขาได้รับการเลื่อนตำแหน่งอย่างโดดเด่น และกลายเป็นผู้อำนวยการฝ่ายสร้างสรรค์ของแผนกปฏิบัติการ เขายังเป็นผู้นำแผนกปฏิบัติการทั้งหมดและสร้างเงินมากกว่า ห้าพัน ล้านของรายได้ มากกว่า ห้าพัน ล้าน นี่คือรายได้ของธุรกิจทั้งหมดของหลงเถิงในครึ่งปี ฉันคิดว่ามันยอดเยี่ยมมากที่มีคนสามารถบรรลุผลสำเร็จดังกล่าวได้เพียงแค่นำแผนกปฏิบัติการ ใช่ฉันได้ยินมาว่าบริษัทมีผู้อำนวยการฝ่ายสร้างสรรค์มาก่อน เขาชื่ออะไร หลิวรุ่หยาน อ๋อใช่นั่นเธอเอง ฉันได้ยินมาว่าเธอจบปริญญาโทจากต่างประเทศด้วย เธอเรียนการเงินในต่างประเทศแต่ทันทีที่เธอเข้ารับตำแหน่ง เธอก็สร้างความยุ่งเถ่าทำในแผนกปฏิบัติการ ใช่ฉันรู้เรื่องนี้ หลิวรุ่หยานคนนี้หยิ่งจริงๆเพื่อที่จะอวดทักษะการบริหารจัดการของเธอ เธอบีบบังคับพนักงานอย่างสิ้นหวัง ผลที่ตามมาคือเมื่อเธออยู่ในตำแหน่ง พนักงานในแผนกปฏิบัติการทั้งหมดก็เริ่มลาออกครั้งใหญ่ ฉันทนไม่ไหวแล้ว ใช่วันหนึ่งมีเวลาแค่ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงแถมเธอให้คนทำงานวันละ สิบแปด ชั่วโมงด้วย เป็นไปได้ไง บ้าไปแล้วโชคดีที่หัวหน้าของฉันไม่ใช่เธอ เฮ้อย่างไรก็ตามหลิวรุ่หยานคนนี้ไม่รู้วิธีจัดการเลย และจัดการแผนกปฏิบัติการทั้งหมดให้ยุ่ง ต่อมาหยูรันรันกลับมาและสิ่งต่างๆก็ค่อยๆดีขึ้นหลังจากเข้ารับตำแหน่ง ใช่ ยังไงก็ตามฉันชื่นชมเธอมาก ฉันด้วย ก่อนหน้านี้หัวหน้าแผนกของเราบอกว่าเขาถือว่าเธอเป็นแบบอย่างในที่ทำงาน เรายังขอให้ทุกคนในแผนกของเราเรียนรู้จากเธอด้วย หยูรันรันค่อนข้างทรงพลังจริงๆ ถ้าเธออยู่กับประธานจริงๆฉันก็ไม่คิดว่ามันจะเซอร์ไพรส์ แท้จริงแล้วคนที่ยอดเยี่ยมย่อมฉายแสงเสมอไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นก็ตาม ในไม่ช้าเหตุการณ์ลิฟต์ระหว่างหยูรันรันและฟู่จิงเฉินก็แพร่กระจายไปทั่วกลุ่ม ดูเหมือนว่าทั้งกลุ่มยกเว้นแผนกปฏิบัติการจะรู้เรื่องนี้ เมื่อหลานเทียนเทียนรู้เรื่องนี้เขายังคงฟังสิ่งที่เหลียนเหวินสู้พูด แล้วเหลียนเหวินสู้รู้ได้อย่างไร เรื่องนี้ต้องเริ่มจากการที่เขานั่งอยู่ในออฟฟิศแอบจับปลาดื่มชาดูรายการวาไรตี้ ฮ่าฮ่าฮ่าฉันหัวเราะหนักมาก ว้าวใบหน้านี้น่าทึ่งจริงๆเหลียนเหวินสู้หมกมุ่นอยู่กับความสุขของการตกปลาในช่วงบ่าย เขาดื่มชาส่ายหัวและพยักหน้าสรรเสริญ เมื่อได้ยินเสียงแผ่วเบาไม่ไกลเขาก็เงยหน้าขึ้นมอง เขารู้สึกว่ามันมีเสียงดังนิดหน่อย และเขาก็กำลังจะตะโกนออกไปเพื่อหยุดมัน แต่เขาได้ยินข่าวซุบซิบเกี่ยวกับยูรันรันหัวหน้าแผนกปฏิบัติการของเขา เอิมมีคนนินทาเกี่ยวกับเจ้านายของเขาเหรอ ฝ่ายปฏิบัติการของพวกเขาเป็นหนึ่งเดียวเสมอ เหลียนเหวินสู้รู้สึกโกรธขึ้นมาในใจ และเมื่อเขากำลังจะลุกขึ้นเพื่อโต้แย้งเขาก็ได้ยินคนข้างนอกประตูพูด โอ้พระเจ้าคุณรู้อะไรไหม คนที่เจ้านายของเราชอบมาตลอดดูเหมือนจะเป็นมิสเตอร์ฟู่ เออคุณรู้ได้ยังไง ฉันเห็นแล้ว ตอนอยู่ที่ล็อบบี้ชั้นหนึ่งรอลิฟต์ ต่อหน้าผู้คนมากมายทั้งสองกอดกัน อะไรนะคุณบอกว่าเจ้านายของเราและคุณฟู่กอดกันเหรอ ใช่ฉันเคยบอกคุณไปแล้วต้องมีอะไรบางอย่างเกิดขึ้นกับคนสองคนนี้ ไม่อย่างนั้นครั้งล่าสุดเมื่อผู้อำนวยการอยู่และหัวหน้าทีมหลงจับคู่กัน ทำไมคุณฟู่ถึงโกรธขนาดนี้ ไม่ใช่เพราะคุณอยู่และหัวหน้าทีมหลงสนิทกันเกินไปคุณฟู่จึงโกรธและหึง ว่าปรากฏว่ามีเหตุผลอื่น ฉันไม่ได้คาดหวังอย่างนั้น อันตรายไม่เป็นไรอย่างไรก็ตามมันเป็นสิ่งที่ดีสำหรับแผนกปฏิบัติการของเรา เจ้านายของเราเป็นผู้หญิงของ ซี อี โอ ซึ่งหมายความว่าเจ้านายของเราคือภรรยาของ ซี อี โอ ของหลงเถิง ใครกล้ายั่วฉัน ใครก็ตามที่ยั่วยุสิ่งนี้คือคนใจร้อนที่จะมีชีวิตอยู่ ถูกต้อง ดังนั้นฉันคิดว่าหัวหน้าแผนกปฏิบัติการของเรา ผู้อำนวยการอยู่นั้นยอดเยี่ยมมาก ฉันคิดมาโดยตลอดว่าเธอเข้มแข็งและเด็ดเดี่ยวในงานของเธอ แต่ฉันไม่ได้คาดหวังว่าความรักจะทำให้โลกแตกสลายได้ขนาดนี้ ไม่เป็นไรถ้าเราไม่พูดถึงเรื่องนี้ เมื่อเธอเคลื่อนไหวเธอก็จะกลายเป็น ซี อี โอ เพื่อให้ได้ยินการสนทนาอย่างชัดเจนเหลียนเหวินสู้จึงขยับเก้าอี้ไปที่ประตู จากนั้นเขาก็หยิบถ้วยชาขึ้นมาและหรี่ตาเพื่อดูว่าใครกล้าพูดจาใส่ร้ายเจ้านายของเขา อย่างไรก็ตามเมื่อเขาได้ยินว่าแฟนของหยูรันรันคือฟู่จิงเฉินประธานของหลงเถิง เหลียนเหวินสู้ตกตะลึงอยู่ครู่หนึ่งดวงตาของเขาเบิกกว้างครู่หนึ่ง และน้ำที่เขาเพิ่งดื่มเข้าปากก็พุ่งออกมาทันทีพ่นหมอกหนาทึบไปในอากาศ จากนั้นก็มีอาการไอระเบิด เขาไม่ตื่นจนกระทั่งเขากำลังจะไอปอด หยูรันรันคือแฟนสาวของ ซี อี โอ แฟนสาว ซี อี โอ คือหยูรันรัน เจ้านายของหลงเถิงหญิงสาวของฟู่คือหยูรันรัน เหลียนเหวินสู้วันนี้วันอะไร ตอนนี้เขายังอยู่บนโลกอยู่หรือเปล่า ทุกสิ่งที่เขาได้ยินและเห็นในวันนี้เป็นเพียงความฝันใช่ไหม หยิกตัวเองทำไมเจ็บปวด ไม่ได้ฝันมันเป็นเรื่องจริงมีอะไรผิดปกติกับโลกนี้ มันเป็นโลกที่กำลังยุ่งกับเขาหรือมีอะไรผิดปกติในใจของเขา เหตุใดสิ่งที่ฉันได้ยินในวันนี้จึงมหัศจรรย์มาก